สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะ วันนี้เรามาอยู่กับคลิปรีวิวอาชีพกาชาอาชีพใหม่ สำหรับคนที่สงสัยว่าอาชีพกาชาคืออะไร อาชีพกาชาคืออาชีพที่ต้องเปิดกาชาสุ่มหาใบปลดล็อกก่อน เราถึงจะสามารถเล่นอาชีพนั้นได้ และอาชีพที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้เนี่ยก็คือ Aether Blader Aether Blader เนี่ยเป็นอาชีพที่เพิ่มมาให้กับคลาส Wizard Cleric แล้วก็ Scout ทั้ง สาม คลาสนี้เนี่ยจะสามารถเล่นอาชีพนี้ได้หมดเลย แต่ใบปลดล็อกจะใช้แยกกันในแต่ละคลาส เช่น ถ้าเราอยากเล่น Wizard เราก็ต้องใช้ใบปลดล็อกของ Wizard เท่านั้น ไม่สามารถใช้ของคลาสอื่นมาปลดล็อกแทนได้นะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มกันเลยนะ Aether Blader เนี่ยจะมีข้อดีหลักๆเลยก็คือ damage แรงมาก ถ้าทำตามเงื่อนไขของคลาสได้ ก็คืออาชีพเดียวสามารถแบกได้ทั้ง build เลย ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือสกิล cooldown เร็ว เล่นง่าย กดสกิลไม่เยอะ ส่วนในด้านข้อเสียเนี่ย หลักๆเลยก็คือการทำ damage เนี่ยต้องพึ่งดวงพอสมควร ด้วยความที่เงื่อนไขของสกิลอ่ะคือมีโอกาสที่เราจะร่ายสกิลไม่สำเร็จ จะทำให้ damage output ของเราลดลงพอสมควรเลย และข้อเสียต่อมาก็คือสกิลที่แรงที่สุดของคลาสเนี่ยเป็นสกิล เอ โอ อี ที่วางกับพื้น จะไม่เหมาะกับบอสที่สามารถวาร์ปเปลี่ยนตำแหน่งได้บ่อยๆ และข้อเสียสุดท้ายก็คือแอนิเมชันสกิลบางสกิลเนี่ยค่อนข้างนาน อาจจะทำให้เราตายได้ถ้ากดผิดจังหวะขึ้นมา ต่อไปเราจะมาพูดถึงสกิลทั้งหมดของ Aether Blader กัน สกิลทั้งหมดจะมี สาม แถว แถวที่ หนึ่ง จะมี สาม สกิล แถวที่ สอง จะมี สอง สกิล และแถวที่ สาม จะมี หนึ่ง สกิล งั้นเรามาเริ่มที่แถวแรกกันก่อนเลย สกิลที่ หนึ่ง Aqua Reap สกิลนี้จะเป็นการโจมตีด้วยคลื่นน้ำใส่ศัตรูที่อยู่ด้านหน้า ทำให้ศัตรูติดสถานะเปียกชุ่ม และสร้างแอ่งน้ำขึ้นมา หนึ่ง จุด ศัตรูที่อยู่ในแอ่งน้ำก็จะติดสถานะเปียกชุ่มด้วย แอ่งน้ำสามารถสร้างได้มากสุด ห้า จุดในเวลาเดียวกัน สกิลนี้มี Max Level อยู่ที่ สิบห้า สามารถอัพให้เต็มได้เลย ส่วน Attribute ของสกิลนี้มีอยู่ สอง อัน เป็น Attribute เพิ่ม damage ให้สกิลนี้ทั้งคู่เลย สกิลที่ สอง Aqua Rift สกิลนี้จะเป็นการสร้างเสาน้ำวน สาม เสา มาโจมตีศัตรูที่อยู่ด้านหน้าเป็นแนวตรง ศัตรูที่โดนโจมตีจะติดสถานะเปียกชุ่ม และหลังจากนั้นจะสร้างแอ่งน้ำขึ้นมา สาม จุด และหากศัตรูอยู่ตรงกลางระหว่างเสาน้ำสองเสา ศัตรูจะโดน damage จากเสาน้ำทั้งสองเสา เท่ากับว่าเราจะได้ damage เพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่า สกิลนี้มี Max Level อยู่ที่ สิบห้า สามารถอัพให้เต็มได้เลย และมี Attribute อยู่ สอง อันเป็น Attribute เพิ่ม damage ทั้งคู่ สกิลที่ สาม Tide Call สกิลนี้จะเป็นการรวบรวมสมาธิเป็นเวลา หนึ่ง วินาที เพื่อ buff เพิ่ม Final Damage ให้กับสกิลของ Aether Blader ทั้งหมด และยังช่วยเพิ่มเวลาในการคงอยู่ของแอ่งน้ำที่เราสร้างขึ้นมาอีกด้วย สกิลนี้มี Max Level อยู่ที่ Level สิบ สามารถอัพให้เต็มได้เลย และไม่มี Attribute สกิลที่ สี่ Frost Shatter สกิลนี้จะเป็นการปักดาบเยือกแข็งลงไปที่พื้น เพื่อทำ damage ใส่ศัตรูโดยรอบ และหากในพื้นที่มีแอ่งน้ำอยู่ จะทำการสร้างเสาเยือกแข็งเพื่อแช่แข็งและทำ damage ใส่ศัตรู โดยเสาเยือกแข็งนี้จะทำ damage เท่ากับสกิลที่สร้างเสาเยือกแข็งขึ้นมา สกิลนี้มี Max Level ที่ Level สิบ สามารถอัพให้เต็มได้เลย และสกิลนี้มี Attribute ที่ชื่อว่า Shatter Line ที่จะช่วยเพิ่มความสามารถในการสร้างเสาเยือกแข็งเพิ่มขึ้น ด้วยการปล่อยคลื่นเยือกแข็งไปด้านหน้าในแนวตรง แนะนำว่าให้อัพไว้นะ และยังมีอีก สอง Attribute ที่ช่วยเพิ่ม damage อีกด้วย สกิลที่ ห้า Film Wheel สกิลนี้จะเป็นการเคลื่อนที่ไปด้านหน้าด้วยความเร็ว และโจมตีศัตรูด้วยดาบเยือกแข็ง และหากศัตรูอยู่ในสถานะเปียกชุ่ม จะได้รับ damage จากสกิลนี้เพิ่มขึ้นอีกด้วย สกิลนี้จะมี Attribute ที่ช่วยเพิ่มความสามารถให้กับสกิลอยู่ สอง Attribute หนึ่ง Frozen Stance Attribute นี้จะทำให้เราโจมตีอยู่กับที่ แทนที่จะทำการพุ่งไปด้านหน้า สอง Cold Echo Attribute นี้จะทำให้สกิล Film Wheel สามารถสร้างเสาเยือกแข็งได้ แลกกับการที่ damage ของสกิลจะลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และยังมี Attribute ที่ช่วยเพิ่ม damage ให้กับสกิลอีก สอง Attribute ด้วยเหมือนกัน โดยสกิลนี้ผมแนะนำให้อัพแค่ หนึ่ง แต้ม เอาไว้ใช้เป็นสกิลเคลื่อนที่ก็พอ และไม่จำเป็นต้องอัพ Attribute เลย สกิลที่ หก Arcane Collapse สกิลนี้จะเป็นการอัญเชิญสายฟ้าลงมาสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูในวงกว้าง และหากศัตรูอยู่ในสถานะเปียกชุ่มหรือแช่แข็ง ศัตรูจะได้รับความเสียหายจากสกิลนี้เพิ่มมากขึ้น โดยสกิลนี้จะมี cooldown หนึ่ง วินาที และสามารถร่ายสกิลได้ สาม ครั้ง และทุกครั้งที่ร่ายสกิลจะทำให้เราติดสถานะ Arcane Collapse Overload โดยสถานะนี้จะทำให้การร่ายสกิลนี้ในครั้งถัดไปจะมีโอกาสร่ายไม่สำเร็จ โดยการร่ายสกิลครั้งที่ หนึ่ง จะมีโอกาสสำเร็จอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครั้งที่ สอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และครั้งที่ สาม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และหลังจากที่ร่ายสกิลจนครบ สาม ครั้ง เราจะไม่สามารถใช้สกิลนี้ได้เป็นเวลา ยี่สิบ วินาที นั่นจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมอาชีพนี้ถึงแรงมาก ถ้าหากคุณดวงดีพอ และสกิลนี้ก็ยังมี Attribute ที่ช่วยเพิ่ม damage ให้แรงขึ้นไปอีกถึง สอง อันเหมือนกัน สกิลเดียวแบกบิวกันไปเลย หลังจากที่เรารู้ทุกสกิลของอาชีพนี้แล้ว ต่อไปเราจะมาดูวิธีการเล่นของอาชีพนี้กัน อย่างที่ทุกคนรู้แล้วว่าสกิล Arcane Collapse เป็นสกิลที่แรงที่สุดในอาชีพนี้ นั่นหมายความว่าเราต้องทำทุกเงื่อนไขของสกิลนี้ให้ครบ เพื่อให้ damage output ออกมามากที่สุด โดยเงื่อนไขก็คือทำให้ศัตรูติดเปียกชุ่มหรือแช่แข็ง ก่อนกดใช้สกิลนี้และร่ายสกิลนี้ให้ครบ สาม ครั้ง โดยลำดับสกิลที่ได้ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้ เราจะเริ่มต้นที่การใช้ buff Tide Call เพื่อเพิ่ม Final Damage ให้กับสกิลของเรา หลังจากนั้นให้ใช้สกิล Aqua Rift หรือ Aqua Reap เพื่อทำให้ศัตรูติดสถานะเปียกชุ่ม และสุดท้าย สวดภาวนาและร่ายสกิล Arcane Collapse ให้ติด สาม ครั้ง หลังจากที่ร่ายสกิล Arcane Collapse ครั้งที่ สาม เราจะติดสถานะ ไม่สามารถใช้สกิลนี้ได้เป็นเวลา ยี่สิบ วินาที และสกิลจะเป็นสีดำ ระยะเวลา ยี่สิบ วินาทีตรงนี้ เราสามารถไปเล่นสกิลของคลาสอื่นได้ และเมื่อสกิลนี้กลับมาใช้ได้อีกครั้ง สกิลก็จะกลับมาสว่างเหมือนเดิม สิ่งสำคัญก็คือ เราต้องทำให้แน่ใจว่าศัตรูจะติดสถานะเปียกชุ่มหรือแช่แข็ง ก่อนที่เราจะใช้สกิล Arcane Collapse จากใน footage นี้ จะเห็นว่าผมร่ายสกิล Arcane Collapse ครั้งที่ สาม ไม่ติด หน้าจอจึงมีเอฟเฟกต์จอแตก และสกิลก็จะเป็นสีดำหลังจากร่ายครบ สาม ครั้งแล้ว และเมื่อเวลาของ debuff หมดลง เราก็จะสามารถกลับมาใช้สกิล Arcane Collapse อีกครั้งได้ตามปกติ และทั้งหมดที่เพื่อนๆได้ดูไปก็คือวิธีการเล่นทั้งหมดของอาชีพนี้ ต่อไปเราจะมาพูดกันถึงเรื่องอุปกรณ์สวมใส่ ว่าอาชีพนี้ควรใส่อะไรบ้าง โดยจะเริ่มกันที่ชุด Goddess ก่อน แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าอาชีพนี้ควรใส่ชุดแบบไหน คำตอบก็คือ ให้เราไปดูที่สกิลที่แรงที่สุดในอาชีพนั้นๆ ว่าเป็นประเภทไหน โดยของอาชีพ Aether Blader เนี่ยคือสกิล Arcane Collapse ให้เราดูตรงนี้ว่าเป็นประเภทไหน อย่างของสกิลนี้จะเป็นประเภท Casting ดังนั้นชุดที่ Aether Blader ต้องใส่ก็คือชุดที่เพิ่ม damage ให้กับสกิล Casting โดยชุดที่เพิ่ม damage ให้กับสกิลประเภท Casting จะมีดังนี้ หนึ่ง Holy Flame เป็นชุดเริ่มต้นสำหรับสาย Casting ที่จะเพิ่ม damage ให้กับสกิลสาย Casting เพียงอย่างเดียว สอง Power of Fire เป็นชุดสำหรับสาย Casting ที่จะมีเอฟเฟกต์ในการเพิ่ม damage ให้กับสาย Instant Cast เพิ่มขึ้นมาด้วย สาม Symbol of Fertility เป็นชุดที่เพิ่ม damage ให้กับทั้งสาย Casting และสาย Channeling ในเวลาเดียวกัน โดยชุด Power of Fire และ Fertility จะใช้ในกรณีที่เราอยากให้สกิลประเภทอื่นและอาชีพรองของเราแรงขึ้น โดย สอง ชุดนี้จะไม่มีแจก จะต้องซื้อไอเทมหรือ drop มาทำเอง ดังนั้นถ้ามีทุนก็ให้เปลี่ยนมาใช้ สอง ชุดนี้แทน และในด้านของไววาร่าของอาวุธก็ให้ใช้ของคลาสนี้ได้เลย โดยไววาร่านี้จะเพิ่มเลเวลสกิลให้กับสกิลทั้งหมดของ Aether Blader หนึ่ง เลเวล และยังเพิ่ม Final Damage ให้กับสกิลของเราอีกด้วย และสุดท้ายคือต่างหู ให้เราใช้ต่างหูที่เพิ่มเลเวลให้กับสกิลแถวที่ สาม บวก ห้า เลเวล โดยสกิลนั้นก็คือสกิล Arcane Collapse โดยต่างหูจะหน้าตาแบบนี้ และต่างหูจะแยกคลาสกันโดยใช้ตัวอักษรย่อในวงเล็บ W คือของ Wizard C คือของ Cleric และ T คือของ Scout เลือกให้ถูกตามคลาสที่เล่นด้วยล่ะ อย่าเลือกผิดกันนะ และสุดท้ายจะเป็นการจัด build สำหรับอาชีพ Aether Blader โดย build ที่แนะนำนี้จะใช้ Aether Blader เป็นอาชีพหลักในการทำ damage และจะใช้ชุดเป็น Holy Flame โดยจะเริ่มที่คลาส Wizard ก่อน ด้วยความที่ Wizard ต้องติดอาชีพ Chronomancer ไว้เสมอ และอาชีพหลักที่เราเลือกก็คือ Aether Blader ดังนั้นเราจึงเหลืออาชีพที่ต้องเลือกอีกแค่หนึ่งอาชีพที่เป็นอาชีพ Sub Damage โดยผมจะแบ่งออกเป็นสาม build build ที่หนึ่งคือ Vulture ด้วยความที่ Vulture เนี่ยสกิล damage หลักเป็น Casting จึงเหมาะที่สุดที่จะเล่นกับชุด Holy Flame แต่ Vulture มีสกิล Rotation ที่บังคับเป็นของตัวเอง ถึงจะรีด damage ออกมาได้มากที่สุด ใครที่ชอบกดเยอะๆ ก็เลือก Vulture ได้เลย build ที่สอง Illusionist ด้วยความที่สกิลของ Illusionist เนี่ยสามารถเปลี่ยนไปทั้ง Casting และ Channeling ได้ จึงเหมาะที่จะเล่นกับชุด Holy Flame โดยอาชีพนี้เล่นง่ายไม่ต้องคิดเยอะ แค่จ่ายสกิลทิ้ง รอสกิลของ Aether Blader รีกลับมาก็พอ และสุดท้ายคือ Bonemancer อาชีพนี้จะมีทั้งสกิล Casting และ Channeling แต่จะแรงที่สุดก็ต่อเมื่อเล่นแบบ Channeling แต่ก็เล่นได้เหมือนกัน โดยให้เน้นอัพสกิลที่เป็นสกิล Casting แทน ต่อไปจะเป็น build ของ Cleric โดยอาชีพแรกที่เราจะเลือกเนี่ยคืออาชีพ Buff Damage โดยจะมีให้เลือกอยู่ สอง อาชีพด้วยกันคือ Druid และ Crusader โดยทั้ง สอง อาชีพนี้จะมี buff เพิ่ม damage เหมือนกัน และมีสกิล heal ทั้งคู่ แต่ในที่นี้ผมขอเลือกเป็น Druid นะ เพราะว่ามันกดสกิลน้อยกว่า และอาชีพต่อไปก็คืออาชีพหลักของเรา Aether Blader ส่วนอาชีพสุดท้ายก็คืออาชีพ Sub Damage โดยผมจะแนะนำแค่อาชีพเดียวก็คือ Sledger นะ แต่ไม่ได้หมายความว่าอาชีพอื่นจะเล่นไม่ได้นะ เพียงแต่ว่า Sledger เนี่ยมันแรงโดยไม่ต้องมีเงื่อนไขของสกิล และเล่นง่ายกว่าก็เท่านั้น ส่วนอาชีพอย่าง Bonemancer เนี่ยจะแรงได้ก็ต้องทำเงื่อนไขของ ulti ให้ครบ และ Pontifex ต้อง set up และเก็บ stack เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะแนะนำแค่ build นี้เท่านั้น แต่ถ้าใครอยากเล่นอาชีพอื่นก็สามารถเล่นได้เลยนะ และสุดท้าย Scout โดยถ้าเราเล่น Aether Blader เราจะถูกบังคับให้ใช้ชุดสาย Casting เพราะฉะนั้น build ที่ผมจะแนะนำอ่ะจะเป็น build สำหรับคนที่มีแค่ชุด Holy Flame เท่านั้นนะ โดยผมจะแนะนำแค่สอง build build ที่ หนึ่ง เป็น build Sub Damage Party ด้วยความที่ Aether Blader สามารถแบก damage ได้อยู่แล้ว ผมก็แนะนำให้ใช้อาชีพ Buff Damage ทั้ง สอง อาชีพเลย โดย build ที่ได้ก็จะหน้าตาแบบนี้ Thaumaturge Enchanter และ Aether Blader สอง Build Damage ในกรณีที่ปาร์ตี้มีคลาส Thaumaturge หรือ Enchanter ซ้ำกัน เราสามารถเปลี่ยนไปเล่น Vulture เพื่อทำ damage เพิ่มเติมได้ ส่วนหน้าตาของ build ก็จะเป็น Enchanter Aether Blader Vulture หรือ Thaumaturge Aether Blader Vulture โดย build ทั้งหมดที่ผมแนะนำไปจะเป็นเพียง build ที่เอาไว้เล่นกับชุด Holy Flame เท่านั้นนะ แต่ถ้าหากเพื่อนๆมีชุด Power of Fire หรือ Fertility เนี่ย สามารถเปลี่ยนไปเล่นคลาสอื่นได้เพื่อให้ damage แรงกว่านี้ ก็จบลงไปแล้วนะสำหรับคลิปรีวิวคลาสใหม่อย่าง Aether Blader ถ้าเพื่อนๆถูกใจคลาสนี้ก็ลองไปหยิบมาเล่นดูนะ ผมว่าคลาสนี้ก็เล่นสนุกดีและเล่นง่ายด้วย ส่วนใครอยากได้ลิงก์สำหรับอัพสกิลผมจะทิ้งไว้ให้ข้างล่างที่คอมเมนต์นะ สุดท้ายนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูมาจนจบคลิปนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ